สวัสดีครับก็มาต่อกันในส่วนของคอร์สเขียนตอบให้สอบได้นะครับซึ่งเราก็ยังอยู่ในขอบเขตของข้อ 2 ข้อ 3 ถูกต้องไหมซึ่งในข้อนี้เนี่ยเดี๋ยวติวเตอร์จะรวมเขียนตอบที่แต่งมาให้ท่านเนี่ย4ข้อเลยนะครับรวมข้อ 2 กับข้อ 3 เข้าด้วยกันเลยเพราะว่าอะไรเนื้อหาเนี่ยมันสุ่มออกก็ได้นะครับมันอาจจะไปสุ่มออกปีนี้เนี่ยตัวการหมดเลยก็ได้นะครับหรือจะเอาในส่วนของเนื้อหาหลักในส่วนต้นเช่นการสำคัญผิดในตัวบุคคลไปโยงเรื่องตัวการก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะแบ่งเป็น EP ยากในส่วนของเขียนตอบติวเตอร์เลยทำความเข้าใจกับท่านว่าท่านดูเนี่ยเขียนตอบเนี่ยทำไมเขียนตอบข้อ 2 ข้อ 3 มันมีสอบ 2 ข้อทำไมมีเขียนตอบข้อเดียวอันนี้ติวเตอร์นำมารวมให้ท่านเลยนะครับเป็นทั้งหมด 4 ข้อนะในส่วนของวันนี้ทีนี้เขียนตอบให้สอบได้ครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเวลาท่านทำข้อสอบเรามีเวลาต่อข้อเนี่ยประมาณ 24 นาทีถูกต้องไหม ซึ่ง 24 นาทีนี้เนี่ยท่านจะทำยังไงท่านจะอ่านแล้วทำไปทีละข้อหรือท่านจะอ่านทั้งหมดเลยนะครับแล้วค่อยมาเขียนตอบทีเดียวอันนี้มันแล้วแต่สไตล์ของท่านเวลาที่ท่านเนี่ย ไปซ้อมเขียนมานะครับแต่ติวเตอร์จะบอกท่านแบบนี้ว่าข้อหนึ่งเนี่ยมี 24 นาทีใช่ไหมท่านต้อง manage เวลาเนี่ยก็คือว่าท่านต้องอ่านโจทย์เนี่ยประมาณ 4 นาทีนะครับแล้วก็ต้องเขียนตอบจริงๆเนี่ยประมาณ 18 นาทีนะครับห้ามเกิน 18 นาทีมันก็จะเหลือเศษเวลาประมาณ 2 นาทีไอ้2นาทีนั้นเนี่ยเอาไว้เผื่อไว้นะครับแล้วท่านก็จะไม่ติดปัญหาเรื่องการทำข้อสอบไม่ทันนะครับเพราะว่าเราพูดคุยกันก่อนว่าการทำข้อสอบเนหรือแม้สนามศาลอัยการเนี่ยการทำข้อสอบให้ครบทุกข้อเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆห้ามเว้นว่างไว้นะครับห้ามเว้นว่างไว้เด็ดขาดเลยยังไงก็ต้องทำให้ทัน10 ข้อ นะครับทีนี้เรามาดูเนื้อหาครับในส่วนของอาญา 23เนี่ย มันจะสไตล์การเขียนตอบเนี่ยมันจะไม่ต้องอธิบายตัวบทนะครับไม่เหมือนวิแพ่งนะครับหรือว่าไม่เหมือนกับแพ่งในบางข้อเดี๋ยวท่านได้ไปเรียนในเทคนิคการเขียนตอบกับทางติวเตอร์นะครับทีนี้ เรามาดูในคำถามข้อที่ 1 กันนะครับในคำถามข้อที่ 1 ท่านเจอคำถามแบบนี้เห็นไหม สั้นๆแบบนี้เวลาท่านอ่านท่านโฟกัสตรงนี้ก่อนเลยนะ ท่านอย่าเพิ่งไปโฟกัสคำถามนะท่านโฟกัสตรงนี้ เขาให้วินิจฉัยอะไรนะครับท่านโฟกัสตรงนี้เลยนะครับเช่นในเรื่องนี้ครับจงวินิจฉัยความรับผิดของแดง ต่อเหลืองแดงต่อเขียวและแดงต่อม่วงเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยข้อสอบในตัวนี้มันจะมีกี่ประเด็น 3 ประเด็น นะครับเพราะฉะนั้นเวลาท่านตอบข้อสอบท่านต้องเรียงวินิจฉัยย่อหน้าแรกท่านเอาแดงต่อใครท่านก็เอาแดงต่อเหลืองย่อหน้าที่2ท่านเอาแดงต่อใครท่านก็เอาแดงต่อเขียวขึ้นและย่อหน้าสุดท้ายท่านจะวินิจฉัยของใครก็แดงต่อม่วงเรียงตาม step นี้เท่านั้นเขาถามแค่ไหนตอบแค่นั้น ถามความรับผิดของใครตอบแค่นั้นนะครับไม่ต้องไปตอบความรับผิดของแดงต่อคนอื่นๆไม่ต้องเพราะข้อสอบไม่ได้ถามเอานะทีนี้เมื่อท่านอ่านคำถามเสร็จปุ๊บท่านก็ย้อนขึ้นมาดูข้อเท็จจริงครับข้อเท็จจริงเนี่ยในตามคำถามข้อที่1ตัวนี้นะครับ ในบริเวณที่ชุมชนนะครับนายแดงจะยิงสุนัขของใครจะยิงสุนัขของไอ้ดำนะครับไอ้ดำใช่คนที่ คำตอบต้องการให้เราตอบไหมไม่ใช่ ก็ไม่ต้องไปโฟกัสเยอะนะครับแต่ทีนี้ไอตัวแดงเนี่ยมันยิงไปที่สุนัขของเหลืองโดยเข้าใจผิดคิดว่าเป็นสุนัขของดำอ้าวท่อนนี้คืออะไรนะครับเวลาเราเขียนเราคิดไปด้วยข้อนี้คือการทำผิดตัวไงต้องการจะทำต่อทรัพย์ของบุคคลหนึ่ง แต่ไปทำต่อทรัพย์ของบุคคลอีกคนหนึ่งโดยสำคัญผิดเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ครับท่านได้มาตราแล้วว่าท่อนนี้ท่านต้องเขียนกำกับไว้เลยว่ามันมีประเด็นตามมาตรา61แน่นอนนะครับและทีนี้ พอไปยิงสุนัขของเหลืองโดยเข้าใจผิดคิดว่าเป็นสุนัขของดำ กระสุนถูกสุนัขของเหลืองตาย และกระสุนไปถูกกระจกรถยนต์ของเขียวแตกเสียหายและเลยไปถูกในม่วงซึ่งนั่งอยู่ในรถยนต์ของเขียวบาดเจ็บสาหัสเห็นไหมก็คือว่านอกจากจะยิงสุนัขของเหลืองเสร็จปุ๊บกระสุนเนี่ยได้ทะลุสุนัขของเหลืองไปถูกอะไรไปถูกรถของเขียวนะครับและไปถูกม่วงซึ่งนั่งอยู่ในรถของเขียวได้รับบาดเจ็บสาหัสแบบนี้ครับเราจะวินิจฉัยยังไงนะครับเราก็ต้องค่อยๆแกะไปทีละปมถูกต้องไหมปมเนี่ยมันให้เราวินิจฉัยแดงต่อเหลืองก่อนเราก็เอาแดงต่อเหลืองขึ้นก่อนครับในเรื่องนี้นะครับแดงต่อเหลืองครับเรามาดูแดงต่อเหลืองต้องรับผิดฐานอะไรทำให้ทรัพย์คนเสียหายมาตราที่ต้องขึ้นมาคือ358ครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูเลยว่ามีประเด็นว่ามันผิดทำให้เสียทรัพย์หรือไม่นะครับซึ่งจะผิดหรือไม่ท่านดูเรื่องอะไรการกระทำมันมีแล้วเราไม่ต้องตอบนะครับองค์ประกอบภายนอกมันก็มีแล้วนะครับทีนี้เรามาดูประเด็นในเรื่องของเจตนากันบ้าง เจตนาทำให้เสียทรัพย์องค์ประกอบภายในในส่วนของโครงสร้างความรับผิดทางอาญาข้อที่ 1.3 เห็นไหมเราไล่ step ในหัวเราเนี่ยคิดเป็นขั้นเป็นตอนนะครับเรามาดูว่าในตัวในแดงเนี่ยมันมีเจตนาทำให้ทรัพย์ของเหลืองได้รับความเสียหายหรือไม่นะครับซึ่งเวลาการตอบนะครับท่านดูเรื่องเจตนาท่านต้องดูอะไร59วรรค3นะครับบวก59วรรค2นะทีนี้ท่านลองมาดูนะครับสีเขียวคือข้อเท็จจริงสีแดงคือการปรับบทวินิจฉัยเห็นไหมท่านลองสังเกตสิมันมีเขียวกับแดงในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการตอบตามสไตล์ของติวเตอร์เลยนะครับการตอบกฎหมายอาญาประเด็นมันเยอะย่อหน้ามันเยอะติวเตอร์คิดว่าต้องทำให้ครบทุกข้อทุกประเด็นเพราะฉะนั้นติวเตอร์จะไม่เขียนอธิบายตัวบท นะครับจะไม่เขียนเลยนะครับแต่จะปรับบทปรับข้อเท็จจริงเข้ากับหลักกฎหมายไปเลยนะครับท่านลองดูติวเตอร์เอาข้อเท็จจริงมานะครับติวเตอร์จะวินิจฉัยว่ามันมีเจตนาหรือไม่ติวเตอร์ดึงข้อเท็จจริงในส่วนนี้มาการที่นายแดงยิงไปที่สุนัขของนายเหลืองนะครับ นายแดงรู้อยู่แล้วว่ากำลังจะทำต่อสุนัขของบุคคลอื่นใช่ไหมเพราะฉะนั้นติวเตอร์ก็เลยปรับบทว่านายแดงมีเจตนาทำให้สุนัขซึ่งเป็นทรัพย์ของนายเหลืองได้รับความเสียหายเพราะอะไรเราต้องให้เหตุผลอาจารย์ด้วยเราไม่ได้ตอบฟันธงเราต้องมีเหตุผลในการปรับบทวินิจฉัยด้วยเพราะ นายแดงรู้ว่าเป็นการทำลายทรัพย์ของผู้อื่นและนายแดงประสงค์ต่อผลนายแดงจึงมีความผิดตามมาตรา358ประกอบมาตรา59ซึ่งการที่ติวเตอร์บอกว่านายแดงรู้ว่าเป็นทรัพย์ของผู้อื่นนั่นติวเตอร์กำลังวินิจฉัยถึงข้ออะไร 59 วรรค 3ไง ใช่ไหมติวเตอร์กำลังนำ59 วรรค 3ขึ้นมาวินิจฉัยว่าไอตัวในแดงเนี่ยมันมีเจตนากระทำความผิดต่อในเหลืองหรือไม่ติวเตอร์บอกมันรู้นี่ว่ากำลังทำให้ทรัพย์ของผู้อื่นเสียหายเพราะฉะนั้นมันจึงมีเจตนาตามมาตรา 59 วรรค 3และในขณะเดียวกันเนี่ยการยิงไปมันก็เป็นเจตนาทำให้เสียทรัพย์โดยประสงค์ต่อผลเพราะฉะนั้นครบทั้ง 59 วรรค 3และ 59 วรรค 2ท่านตอบทันทีว่าแดงมีเจตนาทำให้เสียทรัพย์นะครับทีนี้ท่านต้องไม่ลืมประเด็นถูกต้องไหมเพราะว่าประเด็นในข้อนี้เนี่ยมันมีประเด็นเกี่ยวกับอะไรที่เราโน้ตไว้ตอนแรกคือการยิงผิดตัวนะครับทรัพย์ต่อทรัพย์เราใช้หลักยิงผิดตัวตามมาตรา 61 ได้นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องตอบกฎหมายปิดปากไปด้วยว่า และนะครับนายแดงจะยกเอาความสำคัญผิดคิดว่ากำลังจะกระทำต่อสุนัขของดำมาเป็นข้อแก้ตัวว่าไม่มีเจตนากระทำต่อสุนัขของเหลืองไม่ได้ทั้งนี้ตามที่มาตรา 61 ได้บัญญัติเอาไว้เห็นไหมอันเนี้ยมาตรา 61 ติวเตอร์นำขึ้นมาเพื่อเป็นกฎหมายปิดปากนะครับสิ่งที่ท่านห้ามตอบเลยนะครับสิ่งที่ท่านห้ามตอบท่านจดโน้ตเพิ่มไปนะ ห้ามตอบว่านายแดงมีเจตนาทำให้เสียทรัพย์ตามมาตรา 358 ประกอบมาตรา 61 ห้ามตอบแบบนี้เด็ดขาดเพราะว่าอะไร มาตรา 61 ไม่ใช่บทบัญญัติเรื่องเจตนา บทบัญญัติเรื่องเจตนาเนี่ยคนคนหนึ่งจะมีเจตนาหรือไม่นะครับเราดูแค่ 59 วรรค 3 บวกวรรค 2 เท่านั้นส่วนมาตรา 61 เป็นเพียงกฎหมายมาปิดปากเฉยๆว่าการที่คุณทำผิดตัวยิงไปผิดตัวนะครับห้ามอ้างว่าคุณไม่มีเจตนานะ กฎหมายแค่มาปิดปากเฉยๆเพราะฉะนั้นติวเตอร์ก็เลยเอามาตรา 61 เข้ามาต่อท้ายนะครับอันเนี้ยเป็นเทคนิคการไล่สายในการตอบนะ เพราะฉะนั้นท่านจะตอบมาตรา 61 ได้ท่านต้องวินิจฉัยในเรื่องเจตนามาก่อนว่าเขามีเจตนากระทำความผิดแล้วแล้วท่านค่อยเอา 61 ขึ้นมาปิดท้ายนะครับเราจบแล้วความรับผิดของแดงต่อเหลือง ทีนี้ในข้อสอบเขาให้วินิจฉัยของใครอีกก็ความรับผิดของแดงต่อเขียวเพราะฉะนั้นเราขึ้นย่อหน้าใหม่ครับ ความรับผิดของแดงต่อเขียวนะครับเห็นว่า แล้วเราก็ดึงข้อเท็จจริงมาข้อเท็จจริงของแดงต่อเขียวคืออะไรก็มันยิงไปที่สุนัขของเหลืองถูกต้องไหมเมื่อยิงที่ไปที่สุนัขของเหลืองกระสุนเลยไปถูกรถยนต์ของเขียวได้รับความเสียหายแบบนี้ครับเราก็ดึงข้อเท็จจริงในส่วนนี้มาว่าการที่นายแดงยิงไปที่สุนัขของเหลืองและกระสุนไปถูกกระจกรถยนต์ของนายเขียวแตกเสียหายนั้นแล้วเราก็ปรับบทครับ นายแดงไม่ได้มีเจตนาประสงค์ให้กระจกรถยนต์ของนายเขียวได้รับความเสียหายและในขณะเดียวกันก็ไม่ได้เล็งเห็นได้ว่าการยิงไปที่สุนัขของนายเหลืองนั้นกระสุนอาจเลยไปถูกกระจกรถยนต์ของนายเขียว เนื่องจากอะไรเราให้เหตุผลว่า ในเรื่องนี้ครับไอ้รถยนต์ของนายเขียวไม่ได้จอดอยู่ใกล้กับอะไรใกล้กับสุนัขของเหลืองนะครับข้อเท็จจริงมันไม่ปรากฏในส่วนนี้ขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบเลยครับเนื่องจากไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่ารถยนต์ของนายเขียวได้จอดอยู่ใกล้เคียงกับสุนัขของเหลืองแต่ประการใดเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ครับท่านเรียนในคอร์สสรุปมาแล้ว ไม่ประสงค์ต่อผลไม่เล็งเห็นผลเรื่องถัดมาท่านต้องดูเป็นเรื่องของการกระทำโดยพลาดเพราะฉะนั้นทรัพย์ต่อทรัพย์เจตนาจะกระทำต่อทรัพย์ของเหลืองพลาดไปถูกทรัพย์ของเขียวทรัพย์ต่อทรัพย์จึงเป็นเรื่องเจตนาโดยพลาดได้นะครับและในเรื่องนี้ก็เปิดประตูเข้าสู่เรื่องพลาดได้อยู่แล้วเพราะมันไม่ประสงค์และเล็งเห็นผลนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ติวเตอร์กำลังจะบอกว่าเมื่อมันไม่ประสงค์ต่อผลไม่เล็งเห็นผลก็จะปรับบทไปต่อว่ากรณีดังกล่าวนี้นะครับ ถือว่านายแดงมีเจตนากระทำต่อทรัพย์ของนายเหลืองแต่ผลของการกระทำเกิดขึ้นแก่ทรัพย์ของนายเขียวโดยพลาดไปให้ถือว่านายแดงกระทำโดยเจตนาแก่นายเขียวซึ่งเป็นบุคคลที่ได้รับผลร้ายจากการกระทำนั้นเห็นไหมไอท่อนตัวแดงที่ติวเตอร์บอกท่านเมื่อสักครู่นี้ท่านลองสังเกตดูมันคืออะไรมันคือการเอาตัวบทมาตรา 60 นะครับมาเปลี่ยนเป็นชื่อตัวผู้กระทำกับชื่อบุคคลนะครับที่เราทำพลาดในผู้เสียหายฝ่ายแรกและบุคคลผู้เสียหายฝ่ายที่2ก็คือบุคคลที่ได้รับผลร้ายจากการกระทำนั้นเห็นไหมอันนี้เป็นเทคนิคในการเขียนเอาข้อเท็จจริงกับข้อกฎหมายเนี่ยมาปรับรวมกันโดยที่เราไม่ต้องไปเขียนมาตรา 60 วางหลักว่าเป็นการเขียนซ้ำ2รอบเขียนซ้ำของ2รอบได้คะแนนท่อนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเขียนซ้ำเสียเวลาอาจทำให้เราทำข้อสอบไม่ทันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านเขียนปรับบทไปเลยเขียนแบบนี้นะครับตัวบทมาตรา 60 ใจความครบถ้วนเราจึงสรุปว่าแดงจึงมีความผิดตามมาตรา 358 ประกอบมาตรา 60 เป็นการทำให้เสียทรัพย์ของนายเขียวโดยพลาด นะครับ และทีนี้เราได้ความรับผิดของนายเขียวแล้ว ความรับผิดของนายเขียวเสร็จปุ๊บข้อสอบให้วินิจฉัยอีก นายม่วงนายม่วงเป็นใครนายม่วงนั่งอยู่ในรถยนต์ของเขียว ทีนี้นายม่วงนั่งอยู่ในรถยนต์ของเขียวครับ เราจะวินิจฉัยความรับผิดของนายม่วงเราจะดูยังไงนะครับความรับผิดของนายม่วงครับ ในเรื่องนี้เทคนิคการวินิจฉัยองค์ประกอบภายในติวเตอร์บอกว่าอะไรให้ไล่จากประสงค์ถ้าไม่ประสงค์ค่อยไปเล็งเห็นผลไม่เล็งเห็นผลค่อยปรับเรื่องพลาดถ้าไม่ใช่เรื่องพลาดค่อยมาดูเรื่องประมาทนะครับท่านไล่ไปตามนี้ท่านลองดูข้อเท็จจริงในส่วนนี้นะครับ ในส่วนแรกเนี่ยในประเด็นนี้เนื่องจากมันสั้นใช่ไหมติวเตอร์ก็เลยเอาหลักตามมาตรา 60 ตามที่ติวเตอร์บอกท่านไปเนี่ยในการวินิจฉัยองค์ประกอบภายในมาเขียนใส่ลงไปเป็นแบบเหมือนคำอธิบายตัวบทสั้นๆนิดนึงนะครับท่านลองดู ความรับผิดของนายแดงต่อนายม่วงเห็นว่า นายแดงไม่ได้มีเจตนาประสงค์ต่อผลที่จะให้กระสุนปืนถูกนายม่วงและไม่อาจเล็งเห็นได้ว่ากระสุนปืนที่ยิงสุนัขของนายเหลืองนั้นจะเลยไปถูกนายม่วงที่นั่งอยู่ในรถยนต์ของนายเขียว เพราะรถยนต์ของนายเขียวไม่ได้จอดอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับสุนัขของนายเหลืองแต่ประการใดนอกจากนี้ กรณีก็ไม่ใช่การกระทำโดยพลาดเห็นไหมติวเตอร์บอกว่ามันไม่ประสงค์ไม่เล็งไม่พลาดนะที่มันไม่พลาดเพราะว่าอะไรท่านลองดูเจตนาจะกระทำต่อทรัพย์ก็คือสุนัขของเหลืองแต่ผลไปเกิดขึ้นแก่ นายม่วงซึ่งเป็นบุคคลโดยพลาดไปทรัพย์ต่อคนไม่ใช่การกระทำโดยพลาดอันนี้คือภาษาชาวบ้านที่ติวเตอร์จะบอกท่านอาจารย์ผู้ตรวจข้อสอบไปว่ามันไม่ใช่การกระทำโดยพลาดนะครับอาจารย์นะครับแล้วเราจะเขียนยังไงนะครับเราก็บอกว่านอกจากนี้ก็ไม่ใช่การกระทำโดยพลาดตามมาตรา60เพราะหรือว่าเราจะใช้คำเชื่อมว่าเนื่องจากก็ได้ จะเป็นการกระทำโดยพลาดได้นั้นต้องอยู่ภายใต้หลักเรื่องรู้กล่าวคือหลักเรื่องรู้คืออะไรอ่ะเราก็อธิบายเพิ่มไปนิดนึงว่านายแดงจำต้องกระทำโดยรู้ว่ากำลังกระทำต่อบุคคลก็คือว่า ต้องกระทำเนี่ยโดยพลาดเนี่ยต้องรู้ว่ากำลังพลาดไปถูกบุคคลด้วยแต่เรื่องนี้มันเจตนาตั้งต้นคือมันทำต่อทรัพย์แล้วพลาดไปถูกคนมันไม่รู้ว่ามันจะพลาดไปถูกคนนะครับทรัพย์ต่อคนจึงไม่ใช่การกระทำโดยพลาดเราต้องเขียนบอกอย่างนี้ไปนะครับทีนี้เราบอกไปแล้วว่า ทรัพย์ต่อคนไม่ใช่การกระทำโดยพลาดเราก็เอาข้อเท็จจริงมาใส่เลยครับเมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่านายแดงมีเจตนาจะกระทำต่อทรัพย์ของนายเหลืองโดยที่ไม่สามารถรู้ได้เลยว่ากระสุนจะเลยไปถูกนายม่วงซึ่งเป็นบุคคล กรณีเช่นนี้ การที่นายแดงใช้อาวุธปืนยิงไปในเขตชุมชนนะครับ เราจะปรับบทแล้วนะเมื่อกี้เราปรับบทมาแล้วว่ามันไม่ใช่การกระทำโดยพลาดไม่ประสงค์ไม่เล็งไม่พลาดเรื่องถัดมาเราจะปรับบทเข้าเรื่องอะไรประมาทนะครับแล้วข้อเท็จจริงตรงนี้นะครับมันใช้ปืนยิงสุนัขยิงที่ไหนยิงในเขตชุมชนนะครับยิงในเขตชุมชนการใช้อาวุธปืนยิงในเขตชุมชนเนี่ยมันถือว่ามีการกระทำโดยประมาทอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะปรับบทว่า ต่อมาเนี่ยการที่นายแดงมันใช้อาวุธปืนไปยิงไปในเขตชุมชนถือว่าอะไรนายแดงกระทำไปโดยปราศจากความระมัดระวังซึ่งบุคคลในภาวะเช่นนายแดงจะต้องมีตามวิสัยและพฤติการและนายแดงอาจใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้นได้แต่หาได้ใช้เพียงพอไม่เป็นการกระทำโดยประมาทตามมาตรา 59 วรรค 4 เห็นไหมติวเตอร์บอกท่านว่า 59 วรรค 4 ตัวบทยังไงท่านก็ต้องท่องแบบให้แบบต้องท่องเกือบทุกคำเพราะว่าอะไรเพราะมันจะนำมาใช้ในการเขียนตอบวินิจฉัยในประเด็นเรื่องประมาทได้ทุกกรณีเลยนะครับท่องครั้งเดียวแล้วคุ้มนะครับเพราะฉะนั้นท่านควรท่องมาตรา 59 วรรค 4 เห็นไหมในเรื่องนี้ติวเตอร์จะปรับบทว่ามันเป็นการกระทำโดยประมาทติวเตอร์ก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นการกระทำไปโดยปราศจากความระมัดระวังแล้วก็ยกตัวบท 59 วรรค 4 ขึ้นมาใส่เลยนะครับแล้วก็ต้องตอบด้วยนะว่าที่มันประมาทตามมาตราอะไรเราก็ต้องตอบว่าตามมาตรา 59 วรรค 4และทีนี้ในเรื่องประมาทเนี่ยมันต้องมีผลขึ้นถูกต้องไหมเพราะว่าการประมาทไม่มีการพยายามกระทำความผิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องประมาทเมื่อต้องมีผลขึ้นท่านต้องตอบเรื่องผลด้วยว่าเมื่อมันประมาทไปแล้วมันเกิดผลอะไรขึ้นแก่ตัวผู้เสียหายหรือผู้ตายแล้วแต่กรณี ซึ่งในเรื่องนี้ครับผลมันเกิดขึ้นแก่ในม่วงผลมันเกิดขึ้นอะไรคือในม่วงได้รับความเสียได้รับอันตรายสาหัสเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับบทว่าเมื่อส่งผลนะครับให้ในม่วงได้รับอันตรายสาหัสนายแดงจึงต้องรับผิดฐานอะไร กระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสตามมาตรา 300 นะครับอันนี้คือประเด็นสุดท้ายในข้อ1ของเราเห็นไหมอันนี้คือเทคนิคในการเขียนตอบในการไล่สายว่า การไล่องค์ประกอบภายในเนี่ยเราต้องไล่เนี่ยหลักสำคัญของเราคือต้องเปิดจากประสงค์ไม่ประสงค์ค่อยไปเล็งไม่เล็งค่อยไปพลาดไม่ประสงค์ไม่เล็งไม่พลาดค่อยเอาประมาทขึ้นมาวินิจฉัยเวลาวินิจฉัยเรื่องประมาทต้องจับมาตรา59วรรค4เข้ามาเขียนด้วยนะครับและต้องตอบต่อไปว่าประมาทแล้วเกิดผลอะไรขึ้น ถ้าประมาทแล้วตายก็291ประมาทสาหัส300ประมาทแล้วเจ็บแล้วหูโทษแต่ประมาทแล้วเลือดออกซิบๆประมาทแล้วไม่เจ็บไม่มีกฎหมายบัญญัติไว้เป็นความผิดนะครับระวังประเด็นนี้ไว้ด้วยนะ แล้วแม้ว่ามันจะประมาทแล้วเลือดออกซิบๆท่านก็ต้องตอบด้วยนะว่ามันประมาทข้อเท็จจริงแบบนี้มันประมาทแต่ผลเนี่ยคือเลือดออกซิบๆคือไม่ถึงกับเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจซึ่งไม่มีกฎหมายบัญญัติไว้เป็นความผิดนะครับผู้กระทำจึงไม่ต้องรับผิดนะครับเวลาถ้าหากอาจารย์เนี่ยเปลี่ยนข้อเท็จจริงนิดหนึ่งนะครับท่านก็ต้องจำเป็นหลักเอาไว้เอานะก็ฝากไว้ในส่วนของข้อ1ทีนี้เรามาดูในส่วนของเขียนตอบ